วันนี้ยังมาอยู่กับซาโตริ จังกันอีกแล้ว นี่ในที่สุดเราก็จะได้มาเล่นอีเวนต์กันนะคะ vs Battle Life ครั้งที่ 15 ตอนนี้เราได้เกรดดีค่ะก็ 194 นะคะ อู้อันดับขึ้นแล้ว 395 นะคะ ชนะไป 30 ครั้ง แพ้ไป 19 ครั้ง แต้มรวมก็คือ 24,158 นะคะ เย่งั้นเรามาเล่นเลย เราเล่นโหมด easy นะ <laughs> อะ Snow in I love you เหรอ เราท้ายสปรองนะคะ งั้นก็ชิวรอ <gasps> โอ้โอการ์ดพีหรือเปล่าเนี่ย ฉันจะแพ้ไหม โอ้ยทั้งนั้นตัวไอ
最高のライフを
เนี้ยมันจะลดอ่ะ
届けます。
งั้นเราต้องสู้ๆมันโหลดนานหน่อยนะคะ แป๊บเดียว
私の思い、みんなに届け。ロックの真髄、見せてあげるわ。愛にお任せなのです。手加減をする余裕はありませんので。やっちゃうですよ。お姉ちゃん、張り切っちゃうわよ。
อ้ายนะ ขอให้ได้ ขอให้ชนะ ขอให้ชนะ ขอกราบไหว้เลยสิคะ โอ้ย จี้ชนะแล้ว ตอนนี้เขาได้ 30,535 นะคะ ส่วนเราได้ 76,398 นั่นการ์ด P ของเราการ์ด G ว้าว เธอแก เราได้ 4แล้ว เย้ ดีใจจัง
かなり良かったんじゃないですか？
ลำดับเราขึ้นแน่แก เย้ได้4แล้ว ดีใจโคตรอ่ะ อือฮึ โอ้แก ดีใจโคตรอ่ะ ชนะต่อเนื่อง5นะคะโอ้ดีใจมาก ได้เกรด4แล้ววอเทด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  ถ้างั้นเดี๋ยวเรามา เล่น Live Stage กันอีกแล้วนะ
支配人さん、ネクタイが曲がってますよ。
เรามาเล่น Live Stage กันค่ะ
うん、
ตึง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 
彼氏。最高のライブを届けます。
เพลงที่เราชอบ แล้วก็ต้องเล่นดิ พูดไม่ได้เวลาเล่นอ่ะ
はい、もしもし。あ、ユリ？何よ。うん。彼氏？何いきなり。うん、いや、いないけど。知ってるでしょ。は？は？何それ。私の思い、みんなに届け。忘れた宿題が半分以上わからない。ここんとこ増えた体重の方がより
これグレーの
大事でしょ。
アルゼー
ちょっと待って、あれそれ誰って誰誰。とりあえず気になるテンパる。お任せなのです。どうでもいいことなんてないんです。ほら、恋愛経済満開かかってき
いかが？
手加減をする余裕はありませんので。
爆笑ここからでしょ女の子眠たいけどでもキラキラしてたいの。まだまだでしょ。いつの日か変わってゆくよ。それまでは
やっちゃうでしょ。お姉ちゃん、張り切っちゃうわよ。
โอ้ย
へだらでもないか。
โอ้ยตายแล้ว
もう一回。
โอ้ยง่วงจังเลย โอ้โห
お疲れ様でした。
มิดไปตั้ง4 บาทตั้ง3คะแนนของเรานี้เป็นแสนเลยนะคะ
頑張りました。
เราเล่นแบบ normal เนาะ ถ้าเป็นแบบ easy เรา S หมดละ
他の誰かのストレスを振らないで、ずっと同じことをだけずっと
ไม่เอาดีกว่า
少し届かない私
ฟังเพลงนี้ นี่เพลงนี้
君と僕だけ難しいことが今を砕く。
最高のライブを届けます。
โทรศัพท์ค้าง อ๋อ ไม่ค่ะ นะ
私の思い、みんなに届け。ロックの真髄、見せてあげるわ。
もう聞き飽きたの同じような言葉
あゆにお任せなのです。
予定調和の世界なんて必要ね。君とならば叶えられる気がしてる。こんなの幻想を始めようか。シニカルな微笑みを作って君と僕らでぶつかってことが今を深く求めるだけじゃたどり着けないの。
お姉ちゃん、張り切っちゃうわよ。
僕らのヘブンに。
โอเค 125,999 นะคะ ฉันน่าภูมิใจมาก อู้แสนเลย อยากนอนอะรู้สึกอยากนอนมาก
かなり良かったんじゃないですか？
ทีนี้ไม่นานเลยใช่ไหมคะเฮ้ย
支配人おはよう。挨拶。
เดี๋ยวเราต้องกำจัด
ね。
พวก การ์ด A การ์ด B อ่ะ การ์ด B ทิ้งไปก่อน ฝึกเลย น้องโมกลับก่อนแล้วนะ น้องโมกลับ โมกลับแล้วนะ พูดผิด ผิดพูดใหม่นะจ๊ะ พูดใหม่นะ นี่จ้ะ มาฝึกกัน น่ารักมาก เอ๊ะโพสท่าหน้าให้น่ารักกว่านี้หรอคะ ดึงดึงอายจัง นี่ใช่ไหม มาถึงดึงดึงนี่ใช่ไหม เอ้ยแคปรูปไว้อ่ะ เออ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  โธ่ น่ารักอะโดน่าน่ารัก ต้องลบภาพออกก่อนที่แน่ๆ เดี๋ยวค่อยใส่เลย การแจ้งเตือน เที่ยโกะ ไอเทมอัปเกรดนี่ เราใช้อัปเกรดไอ อะไร ใช้อัปเกรดไอดอลได้นะคะ เราอยากได้เค้กมากอะ หมากฝรั่งด้วย ลูกอมด้วย วาไรตี้เอามาเพิ่มให้โมโมตะ เค้ก เนี่ยเอามาเพิ่มให้ ได้อุ๊ยมีเหรอ เฮ้ยเราเพิ่มให้ นักเต้นตัวน้อยดีกว่า เดี๋ยวจะเพิ่มให้ดูนะคะเอาตัวที่ สูงๆอยู่ เพิ่มให้มาร่อนก็แล้วกัน นี่ ใช่ คุณพูดอะไรถึงเวลาของว่างแล้วเหรอคะเย้ จากนี้ไปมานั่นก็จะพยายามนะคะ เพิ่มแอคแท็กให้ทางคุ น่ารักอะมานอนเอ๊ะ เมื่อกี้มันอะไรอะ คุกกี้ก็ไปละ เราไปเพิ่มให้ฮารุเนาะ เนี่ย เราชอบไปเพิ่มให้ฮารุอะ เนี่ยเต็มแล้วเนี่ยนักร้องอะแถบนักร้องเนี่ย ไปกระจกนักเต้นวาไรตี้ นี่ก็นางแบบชิซาระเพิ่มศักยภาพนางแบบวาไรตี้นักเต้น นักดนตรีอะไรว่าไป เอ้ยลืมริสุริเลย สง ชอบแต่พวกสาวๆแบบ ชอบถ้าแบบผมสั้นก็ต้องแบบ
お疲れ様です、支配人さん。
ฮารุอย่างเงี้ย
レッスンですか？いつでも準備は OK です。
อย่างนั้นเรามาดูเนื้อเรื่องกันเลย เราไปแข่งกับโปรยูแล้วก็ คาราคุเรีย เดี๋ยวแป๊บนึง ขอดาวน์โหลดเสียงก่อน เอ๊ะเน็ตไม่ดีเลยฮะ เข้าไปกัน แป๊บนึงนะคะ รอสักครู่ก่อน ถ้างั้นเรามาเล่นกันต่อกันเลยนะ เนี่ย เดี๋ยวคนภาคคนเดียวกันใช่ไหม จูนะจริงด้วย สองคนเป็นหนึ่งเดียวอ๋อ เข้าใจแล้วค่ะ
支配
ดูแลทำไมถึงมาที่ 2030 ล่ะเนี่ย
人、どうしてEGG2034 なんかに来たの？うん、ここ最新式すぎて。っていうか、諸場代高すぎてナナスタにはまだ無理じゃない？
ที่นี่มันล้ำสมัยเกินไป จะว่าไปค่าเช่าสถานที่ก็ยัง แพงเกินเอื้อมสำหรับนานะสตูดิโอด้วยนี่นา อะเราไม่ได้มาเพราะเรื่องนั้นหรอกครับ พอดีมีเมลส่งมา เข้ามาที่โฮโลคอมในตำนาน บอกว่าให้มาที่นี่นะครับ
メール？
เหรอ
こら支配人、大切な伝説なホロコンを私用に使っちゃダメでしょ。
แมว เดี๋ยวเธอผู้ดูแลเอาโฮโลคอมในตำนานแสนสำคัญไปใช้เป็นของส่วนตัวไม่ได้นะ ปลดล็อกข้อมูลพื้นที่พิเศษ เริ่มการดาวน์โหลดข้อมูลลำดับที่ 6 สร้างข้อมูลโฮโลแกรมเชื่อมต่อวงจร ความจำ ปี๊บปี๊บปี๊บระบบทำงานผิดพลาด พบการเชื่อมต่อที่ไม่ได้รับอนุญาต การยกเลิกล้มเหลว บังคับเล่นข้อมูลโฮโลแกรมโค้ดคาราคุริ เล่นวิดีโอไลฟ์เองเฉยเลยโฮโลคอมในตำนานกำลังถูกแฮ็กแล้วครับคนนี้ซัง
つながったみたいね。成功よ、双葉。
น่าจะเชื่อมต่อแล้วนะสำเร็จแล้วล่ะฟุตาบะ
うん、ヒトハ。この人がナナスタの支配人だね。
ฮิโตะฮะ คนคนนี้คือผู้ดูแลของนานาสตูดิโอสินะ เย้
この子たちって
สองคนนี้นี่มัน
カリスマ双子ユニット歌手カラクリじゃん。
ยูนิตนักร้องฝาแฝดทรงเสน่ห์คาราคุรินี่นะ เอ๊ะ คาราคุริที่น่าที่ว่านั้นนักร้องยอดนิยมที่แม้แต่จะดูถ่ายทอดไลฟ์ก็ยังต้องรอคิวจองนั่นหรอครับ แล้วทำไม อะ แต่ X 2014 ก็เป็นที่ที่พวกเธอใช้แสดงไลฟ์บ่อยๆนี่นะตัวจริงเหรอเนี่ย
ほほう。で、アイドルなんて目指してないと言い切るあなたたちがハッキングまでして私たちに何の用なのかな？
ฮ่าฮ่า แล้วพวกเธอที่ประกาศชัดว่าไม่สนใจวงการไอดอลยังถึงกับแฮกเข้ามาเนี่ยเป็นอะไรกับพวกเราอะ
理由はシンプル。
เหตุผลก็ง่ายๆ
ナナシスなんていうまがいもの姉妹に
พวกเรามาเพื่อจะสอนให้
本当の歌を教えてあげるため。
พี่น้องปลอมๆอย่างนานาสตาร์ซิสเตอร์รู้จักว่าเพลงที่แท้จริงเป็นยังไงล่ะ
アイドルなんてまがいもの、ナナシスなんてまがいもの、
ไอดอลก็แค่ของปลอมๆ
その支配人もまがいもの。
นานาสตาร์ซิสเตอร์ก็ของปลอมๆ ผู้ดูแลคนนั้นก็ของปลอมๆคาราคุริต่างหากคือพี่น้องของจริง
カラクリこそが真のシスターズ。カラクリはまがいものの存在を許さない。
คาราคุริไม่จะไม่ยกโทษให้ของปลอมเด็ดขาด ว่าไงนะ เห็นหน้าตาน่ารักทั้งคู่แบบนี้แต่กล้าพูดนะเนี่ย
二人して同じ可愛い顔して言ってくれる。おし、
เอาสิ แข่งกันเลย
勝負勝負だぞ。
มาแข่งกันเลย
新生ナナスタの絆は正真正銘マジモンなんだぞ。
สายสัมพันธ์ของนานาสตูดิโอโชว์ไม่นะมันของแท้อยู่แล้ว นะ ผู้ดูแล
ね、支配人。
ใช่แล้วครับ
みんなの力
เราจะแสดงพลังของทุกคนให้เห็นเอง
見せてあげるわよ。ナナスタシスターズは双子パワーなんかに負けないんだから。なるほど。
นานาสตาร์ซิสเตอร์ไม่มีทางแพ้พลังของฝาแฝดอยู่แล้ว อย่างนี้นี่เอง
私たちはアイドルのポテンシャルを甘く見てたのかもね、
ดูเหมือนพวกเราจะดูถูกศักยภาพของไอดอลเกินไปนะ
双葉。
ฟุตาบะเราชนะไงคะ
そうみたいだね、ヒトハ。
น่าจะอย่างนั้นนะ ฮิโตฮะนอกจากโฟอยู่แล้ว
僕たちのシンクロサウンドに対抗できるグループが
ในเมืองนี้ยังมีคนที่ต้านทานเสียงประสานของพวกเราได้อยู่อีกสินะ
ホーユー以外にもこの町にいたとはね。どう
<laughs> ยัยล่ะ
よどうよ、ひとふたちゃん。
ฮิโตฟุตะจ้า
これがナナスタシスターズの実力じゃ。まだまだよ、
นี่แหละคือพลังของนานาสซิสเตอร์ ยังไม่จบแค่นี้หรอกคุณผู้จัดการกาตาโซรอนซิสเตอร์เพิ่งจะเริ่มต่างหาก
マネージャーさん。シスターズ同士の戦いは始まった。これが僕たちの本気だと思われたら困る。
อย่าคิดนะว่าวันนี้พวกเราจะเอาจริงแล้วเสียงเพลงของคาราคุริไม่แค่นี้หรอก
カラクリの歌はうぬぬぬ、
น้อย จะเป็นตัวละครคู่แข่งก็เหอะกล้านักวะ
いかにもなライバルキャラ前としよってからに。
สปิริตของผู้จัดการมันเต้นตุบๆแล้ว
ジャーマネスピリッツが
ว่าแต่เพลงในไลฟ์เมื่อกี้ก็ไม่เลวเลยนะเนี่ย นอกจากหลังจากพวก หลังจากนี้พวกเธอไม่ลองมาที่นานาสตูดิโอดูหรอ ผมยินดีต้อนรับนะ ทำไมเราโง่อย่างเงี้ย เขาเป็นคู่แข่งนะยะ
残念だけど
เสียใจด้วยแต่พวกเราไม่ใช่ไอดอล
私たちはアイドルじゃない。そのお誘いには乗ってあげられないわ。ハッキングを仕掛けた僕たちを平気でスカウトするなんて。
พวกเราต้อนรับคำเชิญนั้นไม่ได้หรอก ขนาดพวกเราเป็นคนแฮกเข้าไปยังทาบทามกันได้หน้าตาเฉย
なかなかユニークな人だね、
คุณพี่ชายผู้ดูแลนี่ไม่แปลกเหมือนใครเลยนี่นะ
支配人のお兄さん。そうなのよ、ひとふたちゃん。
ใช่แล้วฮิโตฟุตะจังมันนี่ก็รั่วๆแบบนี้แหละ
ちょっと抜けてるんだよね、この人。
โคนิซัง อย่าไปเออออกับคู่แข่งสิครับ <laughs> โทษคนนี้ตลกดีจังนะ
愉快な人たちね、
ไม่ได้รู้สึกตื่นเต้นแบบนี้มาตั้งนานแล้ว
あなたたち。久しぶりに刺激をもらったし、
ขอถอนคำพูดที่ว่าเป็นของปลอมก็แล้วกัน
まがいものといったことは取り消すわ。また僕たちが一緒に遊んであげる。
ไว้พวกเราจะมาเล่นด้วยอีกนะ จนกว่าจะถึงตอนนั้นอย่าลืมพัฒนาเป็นศิลปินที่ดีกว่าด้วยล่ะ
それまでにもっとアーティストとして成長しておいて。も
ของมันแน่อยู่แล้ว
ちろんいつでも相手になるから、そっちも成長してきなさい。
พวกเราพร้อมเป็นคู่แข่งให้เสมอ พวกเธอไปก็ไปพัฒนาให้เก่งขึ้นด้วยล่ะ
カラクリはナナシスをライバルとして、
คาราคุริจะยอมรับดานาสติล
シスターズとして
เป็นคู่แข่งเป็น sister ก็แล้วกัน
広める。
See you next time bye การเชื่อมต่อหลุดไปแล้ว
See you next bye.
ถ้างั้นเราไป ดู4U บ้าง นี่ โธ่ นี่ชงไม่เชื่อมต่อมาละ โอ้ยเน็ตเป็นบ้าแล้วถ้างั้นก็ขอจบกันเพียงเท่านี้นะคะ เพราะว่าต้องแก้ไขปัญหาของโทรศัพท์ก่อน เดี๋ยวจะ ลงคลิปนะคะ อีกไม่นานแหละ อีกครั้งนะคะ งั้นก็ขอตัวลาไปก่อนนะคะ อย่าลืมกดติดตาม ด้วยนะคะ เพราะว่า เราก็อยากได้กำลังใจของทุกๆคนที่ดูเรานะ และคนที่กดติดตามหรือ Subscribe นะคะ อย่าลืมกดกระดิ่งด้วยนะคะ เพราะว่ามีหลายท่านเลย ยูทูบเบอร์หรือนักแคสเกมแต่ละคนอะเข้ามาประกาศว่า YouTube เปลี่ยนไปต้อง นะมันมีอย่างเนี้ยพี่ลิน พวกพี่ลินพี่การก็บอกพี่แป้งก็เหมือนกัน มีการเปลี่ยนแปลงนะคะ เราก็อย่าลืมกดกระดิ่งด้วยนะคะ เพราะจะไม่ได้รับ ว่า มันก็ถ้ากดกระดิ่งอะมันก็จะมีการแจ้งเตือนอะ แจ้งเตือนแล้วเราสามารถดูได้ว่าพี่เขาลงคลิปหรือยังเงี้ยโอเคงั้นก็ขอตัวลาไปก่อนนะคะ บ๊ายบาย